ชำกวักมรกตวิธีนี้สุดเจ๋ง ชำง่ายๆงอกทุกใบ ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับจะพาไปชำกวักมรกตนะครับกวักมรกตเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะครับเป็นพืชฟอกอากาศอีกทั้งมีผลในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ หลายๆท่านที่อยากจะหัดเพาะกวักมรกตนะครับมาลองวิธีนี้กันดูนะครับง่ายๆสุดเจ๋ง ให้เตรียมดินนะครับผสมปุ๋ยคอกอัตราส่วน1 ต่อ 1นี่แหละครับกวักมรกตที่เราจะมาทำการชำอันนี้เป็นกวักมรกตที่ทำการชำไว้ทั้งกิ่งนะครับรากงอกออกมาแล้วนะครับนี่แหละครับจะเห็นเลยครับว่ารากนั้นแทงถุงเพาะชำออกมาเลยนะครับนี่คือการเอากิ่งมาชำทั้งกิ่งนะครับจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งขยายพันธุ์ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันชมเลยนะครับนี่นะครับเราจะใช้ใบนะครับมาทำการเพาะชำเพื่อขยายพันธุ์กวักมรกตนะครับเราจะค่อยๆตัดให้ชิดโคนก้านใบนะครับระวังจะโดนก้านนะครับ เมื่อตัดออกมาแล้วนะครับเราจะนำใบนี้นะครับโดยนำด้านที่เป็นกิ่งของก้านนะครับปักชำลงไปในดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ใช้ด้านที่เป็นก้านใบนะครับปักชำลงไปในดินที่เราเตรียมไว้นะครับจะเป็นกระถางหรือถุงเพาะก็ได้นะครับ โดยการกดดินบริเวณรอบๆก้านใบที่เราชำลงไปให้แน่นสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อเวลาผ่านไป3 เดือนนะครับผลลัพธ์ที่ได้เป็นแบบนี้ครับมาดูกันครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ใบของกวักมรกตนะครับจะแตกตุ่มออกมานะครับเพื่องอกรากนี่แหละครับรากงอกออกมาเยอะเต็มเลยนะครับตอนนี้เราก็จะสามารถนำกิ่งพันธุ์หรือพันธุ์มรกตที่เราชำเอาไว้นะครับไปปลูกได้ครับหรือบางท่านอาจจะนำไปเพาะชำกันไว้ต่อไปได้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนนะครับกวักมรกตก็จะแตกกิ่งใบก้านใบออกมาดังรูปดังที่เห็นครับ วิธีนี้นะครับเราสามารถนำใบกวักมรกตปักชำลงไปในดินที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ ผ่านไปประมาณ 3-4 เดือน เราก็จะได้กวักมรกตเป็นตามที่เห็นครับ กวักมรกตนั้นมีผลในเรื่องของฮวงจุ้ยเรียกโชคลาภเงินทองเข้าบ้านนะครับ เราสามารถเพาะชำได้ง่ายๆ โดยวิธีนี้นะครับ นี่แหละครับ เราใช้แค่ใบนะครับ มาทำการเพาะชำเพื่อขยายพันธุ์ เราก็จะได้กวักมรกตตามแม่พันธุ์ตามรูปนี้เลยนะครับ ทั้งง่ายทั้งเจ๋งเลยนะครับ วิธีการเพาะชำกวักมรกตด้วยวิธีนี้ครับ เปรียบเทียบชัดๆกับกิ่งพันธุ์นะครับว่ากวักมรกตนั้นสามารถชำได้ง่ายสุดเจ๋งด้วยวิธีนี้ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเพาะชำพันธุ์ไม้อื่นๆกันครับ สำหรับท่านที่อยากจะลองเพาะชำกวักมรกตลองวิธีนี้กันดูนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้า